วันนี้เรามาทักทายน้องกบในกระบอกไม้ไผ่นะคะทุกคน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋น้องกบ เอ๋น้องกบตัวใหญ่ สวัสดียามเช้านะคะ ออกไปเล่นน้ำเร็ว เล่นน้ำกันเร็ว ไปแล้ว กระโดดไปแล้ว กระโดดไปแล้ว น้องกบตัวใหญ่ ไปเลย ไปเล่นน้ำไป หลายตัวเลย แล้วเราก็จะมาทักทายน้องกบตัวเล็กด้วย ปีกระบุ อู้ อยู่กันเต็มเลย <laughs> อยู่กันเต็มเลย จ๊ะเอ๋ ออกมากินอาหารไหม น้องกบจ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นี่ไง ออกมาแล้ว กินอาหารไป น้องกบตัวเล็กนะคะ แล้วก็มาทักทายน้องกบมูฮ่าฮ่าของเรานะคะ มูฮ่าฮ่านี่ชอบกระโดดขออาหารเลยนะ อยู่ข้างใน มูฮ่าฮ่า มา พากินอาหารนะ ไปแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เอาอาหารให้กบก่อนเด้อ ปิ้ง กินแล้ว กินแล้ว กินอาหารแล้ว มาเลย มาเลย มาเลย